ช้าวันอาทิตย์ พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านนั่นนางัวพี่น้อง อำเภอว่าอันสว่างจังหวัดสกลนครพี่น้อง อ่าพามาเบิ่งบรรยากาศซื้อขายงัวตลาด พี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศมันคึกคักบ่มื้อนี้ราคางัวมันเป็นยังไงพี่น้องราคาควายเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปสอบถามราคาเบื้องน้ำพี่น้องว่าช่วงนี้ราคางัวมัน ขึ้นหรือมันลงแล้วพี่น้องเด้อ ต้องจีเสื่องแม่มันติ
นะ
แม่ลูก ลูกเรียกบ่ฮะ
ลูกสอง
ลูกสอง
บ่ได้ว่าละมึง
เท่าใดเท่าใดเลยแม่ลูก
แม่ลูกเศร้าเจ็ดห้าร้อย
โอ้เพิ่นว่าสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่น้อง ลูกตัวผู้แม่นี่ขึ้นแล้วเนาะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นว่าแม่มันขึ้นแล้วดิ ใกล้จะได้สมแล้วแม่มัน แม่เพิ่นเป็นขาวพี่น้องงัวขาว ลูกผู้ สองหมื่นเจ็ดต่อได้เนาะ ของห้อยไร่เด้อพี่น้องเด้อเบอร์
หมื่นเจ็ดห้าร้อย
โอ้มีห้าร้อยพร้อมเนาะ สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่น้องห้อยไร่เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสี่
แล้วก็
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
แปดเจ็ดศูนย์เก้า
แปดเจ็ดศูนย์เก้าพี่น้อง แม่ลูกเด้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง เช้าวันอาทิตย์ พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านนั่นนางัวพี่น้อง อำเภอว่าอันสว่างจังหวัดสกลนครพี่น้อง อ่าพามาเบิ่งบรรยากาศซื้อขายงัวตลาด พี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศมันคึกคักบ่มื้อนี้ราคางัวมันเป็นยังไงพี่น้องราคาควายเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปสอบถามราคาเบื้องน้ำพี่น้องว่าช่วงนี้ราคางัวมัน ขึ้นหรือมันลงแล้วพี่น้องเด้อ ต้องจีเสื่องแม่มันติ
นะ
แม่ลูก ลูกเรียกบ่ฮะ
ลูกสอง
ลูกสอง
บ่ได้ว่าละมึง
เท่าใดเท่าใดเลยแม่ลูก
แม่ลูกเศร้าเจ็ดห้าร้อย
โอ้เพิ่นว่าสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่น้อง ลูกตัวผู้แม่นี่ขึ้นแล้วเนาะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นว่าแม่มันขึ้นแล้วดิ ใกล้จะได้สมแล้วแม่มัน แม่เป็นขาวพี่น้องงัวขาว ลูกผู้ สองหมื่นเจ็ดต่อได้เนาะ ของห้อยไล่เด้อพี่น้องเด้อเบอร์
หมื่นเจ็ดห้าร้อย
โอ้มีห้าร้อยพร้อมเนาะ สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่น้องห้อยไล่เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสี่
แล้วก็
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
แปดเจ็ดศูนย์เก้า
แปดเจ็ดศูนย์เก้าพี่น้อง แม่ลูกเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง
สามหมื่นเจ็ดครับ
โอ้
ประกันท้อง
ประกันท้องให้พร้อมเพิ่นว่า มันได้ลูกจักตัวเหรอ
ตัวเดียวครับ
เพิ่งได้ลูกแรกติ
ครับ
ลูกแรกพี่น้อง
ลูกตัวที่สองครับในท้อง
ลูกในสองในท้องพี่น้อง สูงเท่าใดนี่ความสูงเพิ่น
สูงประมาณร้อย สามเจ็ด
เพิ่นว่าร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้อง
สามขึ้นได้อาจสี่สิบกับ
เนาะ สมหยังละไว้ในท้องเพิ่น
ใบสม
แต่ว่าสมหลอดอยู่เนาะ
ครับสมรอดครับ
เพิ่นว่าสมหลอดอยู่พี่น้องมีใบมีเอกสารอยู่ ราคาเปิดไว้
สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพันต่อรองเลยเนาะ
ครับ
ส่งบ่ล่ะ
ส่งครับ
โอ้ส่งจักโล
ส่งทั่วครับ
โอ้เพิ่นว่าส่งเด้อพี่น้องเด้อราคาสามสิบเจ็ด ราคาส่งราคาต่อรองเลยเนาะห้อยหยังเนาะ
ห้อยทองครับ
ห้อยทองข้างในบ้านเฮา
บ้านพังกวางนะครับ
ข้างขวางเนาะ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
แปดศูนย์สามสี่
แปดศูนย์สามสี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง อืม แม่ลูกพี่น้อง สูงเท่าไหร่เลยแม่มันนี่ ร้อยสี่บวกเนาะ พี่น้อง เพิ่นว่าสูงร้อยสี่อยู่ดิ ลูกแม่ด้วยโอ้ลูกทุกเนาะ ลูก ลูกแรกบ่
ว่าแล้วลูกที่ตัวที่สอง
โอ้ลูกสองเนาะนึกว่าลูกแรก แม่นี่ท้องว่าง
ว่างแล้ว
ราคาเปิดไปเท่าไหร่ราคามัน
สี่สิบหก
ราคาสี่หมื่นหกพี่น้อง แม่ลูก ราคาสี่หมื่นหก พี่น้อง
กันวัตถุยางหนู
ประกันเบิดมันบ่ตำนี้บ่มี เพิ่นว่าตำนี้บ่มีเด้ ราคาต่อรองส่งร้อยบ่หรอ
ไว้สองร้อยโลก็ไปส่ง
โอ้เพิ่นว่า <laughs> สองร้อยโล
ราคาเอื้อนอยู่นี่
เนาะราคาสี่สิบหกบ่
ครับสี่สิบหก
อันใดสี่สิบหกนี่สองร้อยโลส่งเลย
สองร้อยโล
เออ
ว่าอย่าไปไกลคักหลายสองร้อยโล
สองร้อยโลสองร้อยโล เพิ่นว่าสองสองร้อยโล
เคยไปสองร้อยนะ
ราคาสี่หมื่นหกแม่ลูกพี่น้อง
ประกันเบิดทุกอย่าง
ราคานี่ก็ยังต่อได้อีกเนาะ
เบิ่งลูกคนผู้รอด
ห้อย ห้อยยักษ์
ห้อยคำห้อยคำละ
ห้อยค่ำ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
เจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งพี่น้องห้อยค่ำทางซับ
นี่โคมนี่แหละถืออยู่
เนี่ยคิดว่ามีครบอยู่ที่พี่น้องถือที่สุดทั้งใหญ่ทั้งถือพี่น้อง สี่สิบหกราคาห้องไว้ซื่อๆยังสิต่อได้อีกพี่น้องพี่น้อง แต่ว่าส่งมันสองร้อยโลเพิ่นส่งให้ได้ ได้ราคากันได้พี่น้องนะ โทรมาโหลด
ลงมารถครับ
โอ้ เป็นแม่ลูก
แม่ลูกผมแยกลูกออกไปแล้วแม่กับม่านสมแล้ว
แต่ว่าหันแยกไปแล้ว แม่แม่ม่านม่านโดนจะเดือนแล้วนี่
คนสมไปสามเดือนแล้วเนี่ยครับ
โอ้นึกว่ามันท้องแก่ละ
ครับสามเดือนแล้ว
เพิ่นว่าสามเดือนละ ม่าน สมยังละไว้
ผมตู่ว่าสั่นผมตู่ผมพอพันครั้บ
โอ ผมพอพันไว้เนาะ
แม่น
ลูกจักโตแล้ว
ลูก
ไม่ยังล่ะ
ลูกสองตัวครับกับสามข้าห้อง
โอ้เพิ่นว่าลูกสามข้าวทองพี่น้อง เปิดไว้หลายไปเลยราคาแม่มันนี่
ไปสิบเก้า
เพิ่นว่าหมื่นเก้าพันพี่น้อง
โอ้สองหมื่นเลยครับพี่น้องถึกเกือก
บ่ฮอดสองราคาหมื่นเก้าพันราคาต่อรองเลยเนาะ
แม่นครับ
ของพ่อทมพี่น้อง
ถึกเกือกแล้วครับถึกเกือก
เบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หก
ศูนย์ศูนย์สี่หกพี่น้อง อ่าผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเอาพี่น้อง
นะครับผม
ราคาต่อรองได้อีกอยู่พี่น้อง
เออมันโดดแล้วเบา
ตอนนี้งัวพี่น้อง ขายละไปละเลย
บ่ทันได้ขายดิ
อืม แม่สาวบ่
ครับ
แม่สาวพี่น้อง มันเสื่องมากละมัน
อันนี้ก็บ่รู้
บ่รู้เนาะ
มันสิเชื่อมันว่าได้เชื่อ
เนาะ บ่ได้ถามเจ้าของเขาเจ้าเบิ่งติ จักบาทละราคามัน
สามที่หก
เพิ่นว่าสามหมื่นหกพี่น้อง เป็นแม่นาง
มันคุยกันเรื่องท้องว่างเว้ย
เนาะเอาท้องว่างเราได้พี่น้อง
อันมันมีแล้วก็ดีไป
มีดีมีก็โชคดีไปเนาะ
มันบ่มีแล้วก็ เรื่องเอาไหม
เพิ่นว่า คุยกันแบบท้องว่าง หันบ่มีลูกก็เสื่องใหม่เพิ่นว่าหันมีลูกก็ดีไปแต่กำไรไป ราคาสามหมื่นหกนี่ต่อรองได้อีกเด้เนาะ
เออต่อได้
ส่งบ่ล่ะบัดนี้
ฮะ
ส่งบ่
ส่งส่ง
ส่งเนาะ
แต่ว่าบ่ไปตลอดเอ็ดสารคาม
โอ้ร้อยเอ็ดสารคามบ่ไปมันไกลเนาะ
บ่ไป
ส่งแถวบ้านเฮาเลยเนาะ
แต่ว่างพวกคนนี่ล่ะ
สว่างพังโคนนี่ส่งได้พี่น้องราคาสามหมื่นหก ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อของของพ่อพินเนาะ เบอร์เขาเบอร์ได้ล่ะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้าพี่น้อง แม่สาว นี่พี่น้อง ของห้อยพิน สนใจแล้วโทรเข้ามาโลดเด้อพี่น้องเด้อโทรมาถามเบิ่งเอาพี่น้อง ราคาก็ คุยกันเอาพี่น้อง บ่ขายเนาะ แม่นางนี่เท่าไหร่ราคามัน
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่น้อง สาวน้อย
เอาหน่อย
ร้อยสามสิบเลยเนาะสูงเนาะ
ได้อยู่
ร้อยสามสิบเศร้าเจ็ดห้าร้อย
ครับผม
อันแม่นี่ดิแม่ดำแม่อันแข้งดำนี่
แม่นี่เศร้าหา
นี่พี่น้อง
ไม่ละ
ยืนงามๆมึงดู เพิ่นว่าแม่นี่เศร้าหาพี่น้อง ราคาสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันพี่น้องราคาต่อรองเลยต่อรองเลยพี่น้อง มาฟังแม่นี่ แม่หูยาวโอ้แม่ฝึกกับแม่เนาะ นี่ก็แม่นบ่ โอ้ แม่นี่แม่สาวพี่น้อง มันไปยากมันลดงัวมันยืน ไร นี่พี่น้อง อืมเขาได้เลยแม่นี่ ขึ้นว่าเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นแปดร้อยพี่น้อง เป็นแม่นางแม่สาว สองสองหมื่นแปดร้อยเพิ่นว่า สองหมื่นแปดร้อย ราคาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่นี่เด้ ติดหูจังหน่อยหูกระทบ ฮะ โอ้สองหมื่นเจ็ด นี่พี่น้อง ราคาสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเพิ่นว่า
แข้งขาดีโบกนี่
โบกใหญ่ขาใหญ่บ่
ขาใหญ่โบกนี่
ราคาสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยราคา ราคาต่อรองเอา
ครับผม
เบ่ละไปนี่
ครับมาแล้วสี่ตัวมาแล้ว
สี่ตัวพี่น้อง ของหอยฟ้วนเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสองแปด
สามสามสองแปด
ครับผม
พี่น้องผู้ใดสนใจได้พี่น้องนะ
เอาตัดสินใจ
โทรมาเลยพี่น้อง
ได้หวาน
โทรมาเอา ลูกตัวผู้
ราคาเปิดสองหมื่นแปด
เศร้าแปด
ห้าแปด
เพิ่นว่าราคาเปิดไว้สองหมื่นแปด
เป็นงัวไทยกลาง
เป็นงัวกลางไทยกลางพี่น้อง งัวแม่ขาวลูกเป็นตัวผู้
ราคานี่ต่อได้
อืมเพิ่นว่าราคานี่ต่อยังต่อได้อีกพี่น้อง
ต่อได้
อื เศร้าแปดทรงนี่เนาะ
ตรงอยู่หาสิบโล
ส่งห้าสิบโลเพิ่นว่าพี่น้อง
เกินนั่นได้เสียค่าน้ำมัน
เพิ่นว่าเกินหันเสียค่าน้ำมันเด้อเพิ่นว่า
ติดต่อร้านอย่างเขาก็ว่อนได้
นี่พี่น้อง
ร้อยเก้าหาเนี่ยจริงๆเนี่ย
เนาะ แม่ร้อยเศร้าหาเพิ่นว่า ราคาสองหมื่นแปดห้าร้อย
สองหมื่นแปดห้าร้อย
ห้าร้อยราคาต่อรองเอาห้อยลิตรว่าลิตรเนาะ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
เอาอีกตัวนึงสิ
โอ้ไม่มีอีกตัว ตัวผู้นี่บ่ โอ้ปักเถิกนี่ เท่าไดล่ะราคาบ่
ตามซื้อแล้วครับ
โอ้เพิ่นว่าราคาหมื่นสี่บักเถิกเป็นงัวเนื้อ ราคาหมื่นสี่ นี่พี่น้อง ตัวเถิกหมื่นสี่ อันแม่ลูกนี่อัน สองหมื่นแปดห้าร้อยเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่า สองหมื่นแปดห้าร้อยก็หมื่นสี่ของพอลิตเบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
หกเจ็ด
สี่หนึ่งหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ทางวาลิตวาลิตพี่น้องหอยวาลิต หอยลิตวาลิตพี่น้อง ว่าลูกแดงพี่น้องงัวแดงสูงเท่าไรแม่
ร้อยสี่มั้ง
เป็นว่าสูงร้อยสี่แม่พี่น้อง ลูกผู้หรือลูกแม่ล่ะโอ้ลูกแม่ย่างดี ลูกตัวแม่พี่น้อง เป็นว่าง้อลูกแรกแม่ลูกแม่แดงครึ่งอยู่ ลูกตัวแม่นี่พี่น้อง ราคาเปิดไปเท่าไหร่ล่ะ
สี่สิบสอง
เป็นว่าราคาสี่หมื่นสองพี่น้อง เป็นแม่ลูกลูกแรกสี่หมื่นสองราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อห้องพ่อแก้วเนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สามเก้า
หนึ่งสามเก้า
ศูนย์สามเก้า
เออศูนย์แปดหก
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
แปดสี่สองหนึ่ง
แปดสี่สองหนึ่งพี่น้อง พี่น้องสนใจ สอบถามต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ลองได้
อืม
ยังสี่ถุงอยู่ไหม
หลักสี่
บ้านมันสี่ถอยหมดเลย
ขายตี เข้าไปแล้วตัวนี้
ของ
ห้อย บ่ ห้อยพด
แมนครับ
อืม ห้อยพด เจ้าบ้านเราห้อยพดแม่นี่
ขายเขาเจ้าเหรอ
โอ้ขายแล้วเนาะ ขายเท่าไรล่ะ สิบแปด อืม
นี่นี่ไอ้เครื่องรถไทยเลย
พระเจ้าขายสิบแปดพี่น้องคนขายใช่แล้วของห้อง
นี่ครับมา
หัวแดง งัวหลายอยู่ นี่พี่น้อง ไม่ได้ตัวแดงๆ ผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงเลย มาเสือด้วยพี่น้องเด้อ จักบาทละตัวแดงๆนี่ของใครละตัวนี้
ตัวนี้ยังเปิดได้สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง เป็นแม่สาว ราคาสามสิบห้าราคาต่อรองไหนเนาะอันนั้นได้สันแม่น่ะ
ตัวนั้นเปิดได้ สี่หมื่นเก้า
สี่สิบเก้าโอ้กกหางบางไงพี่น้อง ราคาสี่หมื่นเก้า
สาวอุตันครับตัวนั้น
ลูกสาวอุดตันเนาะ
ครับผม
ราคาต่อได้เนาะอันนี้ได้บัดนี้
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นครับ
สามหมื่นพี่น้องสูง ร้อยสี่กว่าเนาะ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าพอดี
ครับผม
นี่พี่น้อง
ห้าสิบบวก
ราคานี่ต่อได้เนาะไม่ต้องว่างามพี่น้องห้อยยังเหรอ
กอบสว่าง
ห้อยกอบสว่างเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
เก้าเจ็ดเจ็ดแปดครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดแปดพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้อง มันก็ง่วงงามอยู่เด้พี่น้องง่วงไปจะเลี้ยงอยู่เด้ ราคาก็พอฟังอยู่ ราคาตัวนี้ราคาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ พร้อมส่งเอาขึ้นสรถไว้เลย จักตัวแล้วนี่
สี่ตัวครับ
โอ้นี่พี่น้องเต็มรถอันยัดอยู่ งัวในรถ แม่ลูกบอก
ครับ
อืมแม่ลูกสองโคมเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าสองโคมพี่น้องเพิ่นเอาขึ้นรถไว้แล้วเพิ่นสิไปส่ง
ห้องไว้หาหมื่นครับนี่
ห้าหมื่นเนาะ
ครับ
พร้อมส่งเตรียมพร้อมแล้วนี่พี่น้องเพิ่นว่าห้าหมื่น สี่ตัวห้าหมื่น ราคาต่อรองเลยอีกเด้เนาะ
ครับ
ห้อยเบนเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองสอง
สองสอง
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดได้พี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้องเพิ่นสิพร้อมส่งแล้วนี่ งัวแดง งัวหลายอยู่ นี่พี่น้อง ไม่ได้ตัวแดงๆ ผู้ใด อยากได้งัวไปเลี้ยงเลย มาเสือด้วยพี่น้องเด้อ จักบาทละตัวแดงๆนี่ของใครละตัวนี้
ตัวนี้ยังเปิดได้สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง เป็นแม่สาว ราคาสามสิบห้าราคาต่อรองไหนเนาะอันนั้นได้สันแม่น่ะ
ตัวนั้นเปิดได้ สี่หมื่นเก้า
สี่สิบเก้า โอ้กกหางบางไงพี่น้อง ราคาสี่หมื่นเก้า
สาวอุตันครับตัวนั้น
ลูกสาวอุดตันเนาะ
ครับผม
ราคาต่อได้เนาะ อันนี้ได้บัดนี้
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นครับ
สามหมื่นพี่น้องสูง ร้อยสี่กว่าเนาะ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าพอดี
ครับผม
นี่พี่น้อง
ห้าสิบบวก
ราคานี่ต่อได้เนาะไม่ต้องว่างามพี่น้องห้อยยังเหรอ
กอบสว่าง
ห้อยกอบสว่างเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
เก้าเจ็ดเจ็ดแปดครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดแปดพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้อง มันก็ง่วงงามอยู่เด้พี่น้องง่วงไปจะเลี้ยงอยู่เด้ ราคาก็พอฟังอยู่ ราคาตัวนี้ราคาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ